สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็จะพาไปชมหนองหานและก็ไปชมสระพังทองนะคะ และถนนตรงที่เขาสร้างใหม่นะคะ เราก็จะพาเดินไปรอบๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนองหานนะคะ เป็นที่เขาแข่งเรือนะคะ แต่ปกติเขาจะแข่งเรือภายในปีนี้นะก็ถ้าไม่มีโควิด ก็จะประมาณตอนออกพรรษานะคะ แต่ตอนนี้มันมีโควิด เราไม่แน่ใจว่ามันจะมีแข่งเรือหรือเปล่านะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหนองสาบางทองนะคะ อันนี้ก็เป็นถนนสำหรับคนเดินและปั่นจักรยานหรือเปล่าเราไม่รู้นะ อันนี้เราก็จะเป็นหนองหานนะคะสำหรับแข่งเรือนะคะ แต่ปีนี้เราไม่แน่ใจว่าเขาจะมีแข่งเรือหรือเปล่านะคะ ก็จะมีคนเดินเพียงเล็กน้อยนะคะ มันก็มีคนยังไม่เยอะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดนะคะ มีที่สำหรับให้เรานั่งด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเหนื่อยเราก็สามารถนั่งตรงข้างๆนี้ได้นะคะ ก็มีคนเดินออกกำลังกายอยู่นะคะ ก็มีคนมานั่งรับลม แต่ไม่รู้มันไปถึงไหนนะคะ เราอาจจะเดินไปไม่ถึงก็ได้ เราเดินมาแค่สักพักแต่เหมือนท้องฟ้ามันครึ้มๆนะ ถ้าฝนมันจะตกเราคงจะเดินกลับบ้านไม่ทันนะ เพราะว่าเราไม่ได้เอาร่มมา ก็จะมีนี่ตรงนี้จะเป็นชาวบางทองนะคะ ข้างบนนี้แต่เรายังไม่ไปดูเลยเดี๋ยวเราจะพาไปนะคะ อีกรอบหน้าเดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปนะคะ แต่ตอนนี้เรามาถึงเราก็อยู่ที่ข้างๆริมหนองหานนะ แต่เป็นสะพานสำหรับคนเดินนะคะ มีเรือด้วยนะคะ แต่เราไม่รู้เราจะเดินไปไหนนะ เราเดินไปไหมเดินไปไหวหรือเปล่าเราไม่รู้นะ ไอ้สีเขียวนี่สำหรับปั่นจักรยานหรือเปล่า ดีเหมือนกันนะ เราจะได้เดินออกกำลังกายด้วย เราไม่ได้ออกกำลังกายมาประมาณ1 ปีแล้ว เราก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายนานแล้วค่ะ นี่หนองหานนะคะ มันก็จะมีน้ำ มีน้ำแล้วก็มีสาหร่ายนิดหน่อยนะ ก็โอเคอยู่นะคะเลยไง เราก็เดินดู ตรงนี้เขาก็ทำใหม่นะ ก็สวยมาก นี่ค่ะเรือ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 เห็นเรือไหมคะ นี่คือเรือนะคะ เรือขนผู้โดยสารหรือเปล่าเราไม่รู้นะ แต่ไม่รู้เราจะขึ้นไปทางไหนนะ เรายังหาทางขึ้นไม่เจอเลยเราตอนนี้เราเดินก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะพาข้างบนก็จะมีคนทำงานก่อสร้างอยู่นะคะ เขาก็จะทำการก่อสร้างไปเรื่อยๆนะคะ เขาอาจจะยังไม่เสร็จก็ได้ ตรงนี้เป็นแต่ก่อนนะเป็นที่สำหรับเต้นแอโรบิกนะ แต่ตอนนี้เขาสร้างเสร็จแล้วไม่รู้เขาให้มาเต้นแอโรบิกตรงนี้หรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะ เราก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะ เขาไม่รู้ว่าให้เราขึ้นตรงไหนนะ เรายังไม่รู้ว่าที่ขึ้น เขาอาจจะทาสียังไม่เสร็จหรือเปล่า นี่เขาทำยังไม่เสร็จนะ แต่เราก็เข้ามาแต่เราไม่รู้ว่าเขาให้เราเข้ามาหรือเปล่านะ แต่ก็มีคนเข้ามาอยู่ แต่เราถามไอ้นั่นเขาบอกว่าให้เราเข้ามาอยู่นะคะ ให้เราเข้ามาดูนะคะ เพราะว่าเราอยากดูเราก็เข้ามาดูได้นะคะเขาบอก แต่เขาอาจจะสร้างยังไม่เสร็จหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ข้างในนี้เขาให้เข้าเราไม่รู้นะว่าให้เข้าหรือเปล่า เขาอาจจะให้เราเดินอยู่ข้างนอกนะคะ แต่อาจจะยังไม่ให้เดินข้างในนะคะ เราก็เดินมาถึงนี่แล้วนะคะก็อาจจะให้เราเดินอยู่ ตรงนี้อย่างเดียวหรือเปล่า เราไม่แน่ใจนะ แต่ตรงข้าง เขาอาจจะไม่ให้เราขึ้นไปก็ได้เรายังไม่รู้นะ แต่ตรงนั้นมันจะมีบันไดอยู่นะคะ แต่เราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าข้างในไม่รู้เขาทำเสร็จหรือยังนะ เราไม่รู้ว่าเขาทำเสร็จหรือยัง แต่มีคนงานก่อสร้างทำงานอยู่นะคะ แต่เราไม่รู้ว่าเขาให้เราขึ้นเข้าไปข้างในหรือเปล่า แต่ถนนนี้มีคนมาเดินแล้วค่ะ แต่ก่อนเราก็เคยมานั่งเล่นแถวๆนี้นะ แต่ตอนนี้เราไม่ได้มานานแล้ว สวยงามมากนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากๆนะคะ ก็สามารถมาวิ่งได้นะคะ เราก็มาเดินถือว่าเราได้ออกกำลังกายนะคะ ข้างในนี้ให้เข้าไปหรือยังคะ
เข้าไปได้ค่ะ
อ๋อเหรอ ขอบคุณค่ะ แสดงว่าข้างในนี้เขาให้เข้าไปได้แล้วค่ะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปได้นะคะ <coughs> แต่ตอนนี้เราจะขึ้นตรงไหนไม่รู้นะ เราเห็นบันไดแต่ไม่รู้เขาออกไปทางไหนไม่รู้ เพราะว่าเราก็เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ เราไม่รู้ว่าเขาให้เรา ไม่รู้ว่าทางออกทางเข้าอยู่ตรงไหนนะ แต่ตอนนี้เห็นบันไดเห็นทางขึ้นแล้วนะ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว เอ้า ทำไมมีขยะให้ไปหรือเปล่า มาแล้วนะคะ นี่น่าจะเป็นที่ทางขึ้นสำหรับคนพิการหรือเปล่านะ แต่เราไม่ได้พิการนะนี่ แต่เราก็มาขึ้นทางนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่บันได มันเป็นถนน โอ้โห ข้างในนี่สวยงามมากเลยนะคะ นี่ โอ้โอ้ สวัสดีค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย